Bitcoin ดีดขึ้นอย่างแข็งแกร่งแต่สัญญาณอันตรายยังอยู่เดตกับราคาวันนี้กันครับคลิปนี้ไม่ใช่การชี้ชวนในการลงทุนแต่อย่างใด แต่ก่อนที่จะเข้าไปสู่การวิเคราะห์กราฟเติ้ลขอประกาศข่าวนิดนึงนะครับสำหรับคอร์ส Future Level Up รุ่น สอง นะ รุ่น สอง จะเหลือเวลาการรับสมัครอีก สี่ วัน คือทุกคนต้องสมัครภายในวันที่ เก้า นะครับ ภายในวันพุธที่ เก้า พฤศจิกายนจะเป็นวันสุดท้ายที่เติ้ลรับสมัครนักเรียนสำหรับ Future Level Up รุ่น สอง สมัครหลังจากนี้รอคอร์สหน้าอย่างเดียวเท่านั้นนะครับ และจะบอกว่าคอร์สหน้าเนี่ยอาจจะห่างสักเดือน สอง เดือนเลยก็ลองตัดสินใจดูแล้วกันนะครับรายละเอียดสามารถดูได้ที่หน้าแฟนเพจ Facebook เข้ามาที่แฟนเพจแล้วอยู่โพสต์แรกเลยนะครับว่ามีรายละเอียดอย่างไรบ้างทุกคนก็สามารถไปดูในส่วนของ รีวิวนะครับรีวิวจริงสำหรับรุ่นหนึ่งว่าเขาเรียนแล้วเป็นยังไงบ้างในโพสต์นี้ได้เลยนะครับและอีกข่าวหนึ่งสำหรับใครที่กำลังมองหาตัวของงานบล็อกเชนงานคริปโตอยากมาเจอเพื่อนๆอยากมาหาความรู้เตือนแนะนำอย่างยิ่งครับแน่นอนว่าบางครั้งเราจะมางานเนี่ย ฟังรู้เรื่องบ้างฟังไม่รู้เรื่องบ้างครับแต่ที่เติ้ลประทับใจแล้วอยากไปงานคริปโตทุกครั้งไปคือเราได้ community ใหม่ๆเราได้เจอเพื่อนใหม่ครับเราพอเจอเพื่อนใหม่เราก็ยังอยากอยู่อยากเรียนรู้นะครับอยากศึกษามากยิ่งขึ้นก็สามารถมาร่วมงานได้นะครับสำหรับ Blockchain Thailand Genesis เนาะที่จะเกิดขึ้นวันที่ ยี่สิบหก ยี่สิบเจ็ด พฤศจิกายนนะครับใครยังไม่มีบัตรอย่าเพิ่งรีบกดนะครับให้ใช้โค้ด cryptoteller ยี่สิบ ไปได้ลดราคาบัตร ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ตรงนี้นะครับซึ่งบัตรไอ้โค้ดตรงนี้ใช้ได้ถึง สิบเอ็ดทับสิบเอ็ด เท่านั้นนะครับใครสนใจรีบกดบัตรและใช้โค้ดให้ดีครับโปรโมชั่นมีจำกัดถึง สิบเอ็ดทับสิบเอ็ด เท่านั้นนะครับทีนี้กลับมาที่ Bitcoin ครับ Bitcoin โอ้โหช่องเราเนี่ยถ้าพูดกันตรงๆก็คือเป็นช่องที่ขายความกล่าวว่ามันจะลงใช่ไหมครับแต่ว่าล่าสุดเองเนี่ยนี่ให้ดูนะเนี่ยผมโอ้โหเตรียมลงสัญญาณอันตรายยังลงอยู่อีกไหมนะครับเราขายว่าเอ๊ะมันเตรียมลงนะครับซึ่งล่าสุดเนี่ยเติ้ลก็มีการอัปเดตตัวของ Bitcoin ไปที่หน้าแฟนเพจนะว่าอ่าเตรียมลงจริงหรอไม่ไปต่อจริงหรอนะครับปรากฏว่าเติ้ลให้ไว้สองแผนแผนที่หนึ่งถ้ามันเบรก สองหมื่นหนึ่งพันหนึ่งร้อย ได้แสดงว่ามันไปต่อครับแต่ถ้ามันหลุด สองหมื่น แสดงว่ามันไม่ไปต่อและปัจจุบันนี้ตรงกับแผนไหนแผนแรกครับ Bitcoin มีการเบรกนะครับมีการเบรก สองหมื่นหนึ่งพัน ไปต่อครับแสดงว่าณตอนนี้ Bitcoin เป็นเทรนขาขึ้นในภาพสี่ชั่วโมงอยู่ เป็นเทรนขาขึ้นในภาพสี่ชั่วโมงอยู่แต่สัญญาณอันตรายที่เราพูดถึงคืออะไรล่ะสัญญาณอันตรายที่เราพูดถึงคือสัญญาณ bearish divergence ที่ยังคงอยู่ครับตรงนี้เองเนี่ย บอกทุกครั้งไปว่าเมื่อมันเกิดขึ้นแล้วไม่ได้บอกว่าเอ๊ะถ้าเกิดขึ้นแล้วมันจะเป็นสัญญาณจบรอบเตรียมลงเลย มันจะย่อลงมาแรงถ้าฉันเจอสัญญาณนี้แล้วมีของอยู่ฉันต้องเทขายไม่ได้บอกแบบนั้นบอกว่าให้ระมัดระวังเป็นตัวหนึ่งที่มันเกิดขึ้นมาแล้วเนี่ยเป็นตัวเตือนเราว่าอ๋อถ้ามันผิดทางถ้ามันทำลายทรงขาขึ้นหลุด สองหมื่น เราต้องมีแผนนะว่าเราทำอะไรเป็นตัวเตือนเราอย่างยิ่งครับแต่ปัจจุบันสัญญาณนี้ตีความหมายว่ากราฟราคาอาจจะมีการย่อลงมาหาแนวรับที่ตลาดคิดว่าตรงเนี้ยถูกพอแล้ว แล้วแนวนั้นคือแนวไหนส่วนตัวเติ้ลเติ้ลใช้เส้น อี เอ็ม เอ ห้าสิบ ในการ run นะครับในการที่จะ run trend ขึ้นไปเติ้ลก็เลยมองว่าเป็นปกติครับที่เมื่อแท่งเทียนห่างจากเส้น อี เอ็ม เอ เขาจะมีการย่อลงมาเห็นไหมอยู่ห่างปุ๊บย่อลงมาอยู่ห่างย่อลงมา ในหน้ากราฟวันนี้เองเติ้ลก็เลยมองว่าเอ๊ะหรือว่า Bitcoin กำลังอยู่ในช่วงย่อนะแต่ช่วงย่อที่มันเกิดขึ้นอ่ะคือในโซนขาขึ้นนะครับนั่นแผนการเทรดของเราในตอนนี้เนี่ยหนึ่ง ย่อลงมาก่อนแล้วค่อยซื้อเล่นซื้อถูกเนี่ยซื้อถูกขายแพงได้ไหมนะครับได้ไหมนี่ก็ลองไปวางแผนดูหรือเฮ้ยเรารู้สึกว่ามันขึ้นมาสูงเกินไปแล้วถ้าเราใช้กลยุทธ์ย่อซื้อ แล้วรอไปขายแพงเนี่ย มันมันอาจจะช้าเกินไปแล้วเราอาจจะรอแบบนี้ได้ไหม อาจจะรอแบบนี้ได้ไหมครับเราเห็นว่าจุดเปลี่ยนสำคัญของตัว Bitcoin เนี่ยคือถ้าเกิดเขาจะพักตัวลงอย่างรุนแรงนะครับต้องหลุดเส้น อี เอ็ม เอ สองร้อย จะต้องหลุด สองหมื่น ซึ่งเป็นแนวรับเก่าที่มีความสำคัญแนวรับเก่าที่มีความสำคัญครับก็รอให้มันหลุดลงมาก่อนเลยอาจจะหลุดเสร็จแล้วมีการทำ pattern อะไรบางอย่างให้เราเล่นง่ายๆครับเช่นเอ้ยมัน sideway down ลงมาว่ะพอมัน sideway down ลงมาแล้วเกิดอะไรเอ่ย อ่าเกิดการ break out trend เล็กๆตรงนี้พอมัน break out ขึ้นไปเราค่อยเล่นเห็นไหมในตอนนี้เองเนี่ยสำหรับเปิ้ลนะครับเปิ้ลไม่ได้บอกวิธีที่หนึ่งกับวิธีที่สองเนี่ยคือวิธีที่หนึ่งย่อปุ๊บซื้อเพื่อไปขายแพงพอเราคิดว่ามันน่าจะไปต่อถูกหรือ เราคิดอีกวิธีหนึ่งว่าเอ๊ะมัน น่าจะจบรอบแล้วน่าไก่ๆนี้มันน่าจะย่อรุนแรงแต่จะคิดในมุมมองหลังต้องหลุด สองหมื่น ก่อนอ๋อถ้าถ้าหลุด สองหมื่น เล่นยังไงก็เล่นแบบนี้ไงอ่ะย่อลงมาง่ายๆเลย ตีเทรนลงมาอ่ะเราได้เทรนแล้วเรารอ break out นะครับรอ break out เราค่อยเล่นแบบนี้ก็ได้นะครับสรุปในส่วนของ Bitcoin นะตอนนี้ทีมตกรถ ก็เลิกสองวิธีที่ที่เติ้ลนำเสนอไปนะครับ และแน่นอนเงินของคุณคุณต้องห่วง ไม่มีใครห่วงเงินของคุณเท่าตัวคุณเองอีกแล้วนะครับดังนั้นจะตัดสินใจอะไร จะซื้อจะขายอะไร ตั้งสติให้ดีแล้วก็วางแผนว่า วางแผนและตอบเองนะว่าที่ฉันซื้อฉันขายเนี่ยมันเกิดจากตัวเองนะครับและตอนนี้สรุป Bitcoin คือเติ้ลมีมุมมองว่าน่าจะลงนะครับ น่าจะลงแต่ไม่ได้ลงแบบทะลุทะลวงนะณตอนนี้สิ่งที่เราต้องดูคือเขาจะลงมาสัมผัส อี เอ็ม เอ ห้าสิบ แล้วรับอยู่ไหม ถ้ารับอยู่ก็เป็นอะไรที่สวยงามครับ ที่ Bitcoin ยังมีแนวโน้มในทรงขาขึ้น แต่ถ้ารับไม่อยู่ลุ้นอีกทีหนึ่งที่ สองหมื่น อ่ะ เพิ่มนิดหนึ่ง สี่ชั่วโมงนะครับ เนี่ย อี เอ็ม เอ ห้าสิบ ใน time frame สี่ชั่วโมงนะ ถ้ารับอยู่โอเคเยี่ยมครับ ถ้ารับไม่อยู่เจอที่ สองหมื่น มาวัดใจกันแล้วว่า สองหมื่น เนี่ยจะไปต่อหรือพอแค่นี้ เพราะถ้าหลุด สองหมื่น ลงมาเป็นแท่งแดงๆ เปี้ยงลงมาเนี่ย แสดงว่าภาพสี่ชั่วโมงเนี่ยเตรียมจบรอบแล้ว นี่คือสิ่งที่ต้องระวังสำหรับตัว Bitcoin นะครับ และแน่นอนถ้าคุณมีความคิดเห็นมุมมองไหน เรามาแลกเปลี่ยนกันในคอมเมนต์นะครับเติ้ลอ่านทุกคอมเมนต์นะเจอกันใหม่คลิปหน้าสวัสดี สวัสดีครับ